เราจะเคเบิลคาร์ขึ้นไปข้างบน
เตรียมตัวหนาวบุ๋ยเลยนะพี่ฟลุ๊ก
พอพอมาดูอันเนี้ยมันเหมือนมีไม้จิ้มฟันหรือคนหัวโล้นมีผมอยู่นิดหน่อยอะไรเงี้ย เป็นรูปแมวน้ำโอ้โหมันเป็นเนื้อแมวน้ำอ่ะ และนี่ก็คือเป็นเนื้อหมี สามสิบเปอร์เซ็นต์ เป็นเนื้อหมีเออนี่แกงกะหรี่หมี โอ้โหแบบกินทำไมวะ
พี่ฟลุ๊กรู้สึกเหมือนเล่นรถไฟเหาะจริงๆไหมคะ
รู้สึกกำลังลุ้นว่าเดี๋ยวมันขึ้นไปแล้วมันจะลงหรือเปล่า เราสามารถไปนั่งแบบนี้แล้วก็ให้มันลากไปโอ้โหดูหนุกอ่ะ มันคืออาหารที่รสชาติค่อนข้างดีสำหรับร้านอาหารที่เน้นวิว
คือเป็นครั้งแรกที่อ่านหน้าพี่ฟลุ๊กไม่ออกว่าอร่อยหรือไม่อร่อยอะ
ดังมาก ดังมากมาคล้องได้แล้ว
สนุกจัง